ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น เกิดมาที่ฉันคนนี้ เป็นอะไร ก็ไม่รู้ วันที่เธอไม่อยู่ ฉันเคยบอกว่าเราลืมเนื้อเพลงอะไรวะเนี่ย ไปเรื่อยเอา แปะไม่โดน ชุบชุบ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ เอา what เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรัก ระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าจะรักเขา มากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรัก บอกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยให้หวังกันอีกเลย สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปตั้งสองรัก ทั้งเขาและฉัน ฝันไปหรือเธอมีใคร ยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีจะเอาสักทาง โอเค จัด สวยงาม อย่างน้อยฉันเคยได้รัก เธอ รักโดยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆว้าว ว้าว ระหว่างรอหากมีรถไฟบนหนึ่งเอ้ยบนหนึ่งคืออะไรหากมีรถไฟขบวนหนึ่งวิ่งไปบนฟ้า มันร้องถูกไหม ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ ตึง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  ตึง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  เคยพลาดพลั้งเมื่อทำผิดไป เคยเสียใจเมื่อวันที่สายความรักที่มันดูแลไม่ได้สุดท้ายก็ต้องทิ้งไป เมื่อมีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดินเข้ามา เรียนรู้ว่าในวันต่อไป ทุกวันจะมีความหมายทุกวันจะอยู่เคียงข้างเธอวันวาเลนไทน์มันก็เป็นวันที่ไม่สำคัญอีกต่อไปเป็นวันธรรมดามันก็เป็นวันไม่พิเศษ สำหรับฉันวันแห่งความรักที่ฉันมีให้เธอทุกวัน ไม่ว่าอาทิตย์ถึงจันทร์ ไม่ว่าจะวันไหนไหนดอกไม้ ช่วยรับไปจากฉันที ให้เจอคนที่แสนดี ดึกปีไม่มีครั้งเดียว ไม่เกี่ยวจะเป็นวันไหนยังไงก็รักเธอ หนึ่งปีไม่มีครั้งเดียว และไม่เกี่ยวจะเป็นวันไหนยังไงก็รักเธอ เคยพลาดพลั้งเมื่อทำผิดไป เคยรู้ตัวเมื่อตอนที่สาย What <laughs> ขออีกทีดิ เอาโดดก่อนอีกทีนี้ เริ่มลำบาก <laughs> โอเค ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้ จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด โอเค ให้รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสาย รอนานๆก็อาจทำให้ใจ วุ่นวาย รู้ดีแต่ยังน้อยใจ เพราะฉันเป็นคนเดียว ที่รอ บางเวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจ
You know,
จะลืม กันไป
I never thought I'd see another like you.
บางเวลาไม่เป็นใจ
A human.
ก็ไม่ต้องเสีย ใจ
Certainly not employee like you.
ป ล่อยมันไปก่อนนะ
Something so different.
คิดถึงฉันสักครั้งละไม่ได้คิดถึงใคร
Tell that much. Though I can't say
ทำตัว ตามสบายก็เจอกันในความฝัน
exactly that something Not yet.
มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง ไม่ มากเกินไป
The others you faced,
ดังนั้น
1170,
ค่อยๆรักกันเบา
222. Been there, done that. Let's try our hand at something a little
ๆโอเค
different. Oriana B.
ยานาบีเตอเตอเตอ ใคร อาจจะเข้าใจ ผิด คิดไปเองกับคู่ใคร ถ้ามีใครสักคน
Please, do keep
มองมา เขาคงนึกว่าเรา เป็นคนรักกัน ด้วยวิธีที่เธอ ทำเกือบหลงรักเธอ ดีที่รู้ทัน ว่าเธอไม่ได้คิดอะไร อย่าทำอย่างนี้ ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม ถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำอย่างนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้าย ที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันกลับไม่จริง ที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันกลับไม่จริง ถ้ามีใครสักคน มองมา เขาคงนึกว่าเรา เป็นคนรักกัน ด้วยวิธีที่เธอ ทำเกือบหลงรักเธอดีที่รู้ทัน ว่าเธอไม่ได้คิด อะไร อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม หวังว่าจะติดนะทุกคนติดก็ได้ไปต่อ พี่ปีสองรักน้องปีหนึ่งพี่ปีสองรักน้องปีหนึ่งสมงามสามเชยได้โปรดเฉลยว่าถ้าพี่จีบจะถีบพี่มาอยากบอกคนดี ว่าต่อไปนี้ถึงใครยิงพี่ก็คงไม่ตายก็เพราะว่าดวงใจให้มันฝากไว้ที่น้องคนเดีย ว
And here you are,
โว้โอโอ
just as I expected. It appears you are every bit
สวยงามครับไปต่อ
as years. And to think Playtime had someone
ปึ๊บ
such rare,
ปึ๊บปึ๊บมาที่ท่อ
I never noticed.
ขอบขอบไว้ โดดปิ้ว ไม่ขึ้น โอ้โห อย่าเทคเดียวก็ไม่เคยได้ <laughs> ตรงนี้ คำว่าเทคเดียวคืออะไร ไม่ขึ้น เอาอีกแล้ว ที่อลเวง ตลอดเวลา ไอ้ตรงนี้ ตอนซ้อมอย่างได้ ตอนจริงอย่างฮา เคยได้อยู่
The experiments.
โอเค ไปต่อทุกคนไปต่อ ตุงตุงตุง
The experiments.
ตุงตุงตุง
It couldn't do that for. You know that right, yes. Bobby sold you her
ไปต่อแบบยาวๆ
Innocence is bliss. And
ไปกันต่อ
You realize the futility of this, don't you?
1.25
You
หวังว่าตรงนี้จะขึ้นง่ายๆนะทุกคน
Take the
เฮ้ยอะไรนะมันโดด <laughs> ทำไมอยู่ดีมันโดดแบบนั้น โอ้ นิดเดียว Let's go เฮ้ย เกือบ โอเค เกือบตก <laughs> Let's go โอ้ หมุนเป็นลูกคางเลย ตามมาเมาตามมานะ ขอร้อง <laughs> ขอร้องตามมาหน่อย โอเค สวย ปล่อยไว้เนี่ยทุกคนไป มา มีลุ้นนะ ร้านนี้ทุกคน เป็นร้านที่แบบร้องเพลงไปเรื่อยจริงๆ โอเค โอเค
Do you hear it?
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป
Somewhere.
ถึง
Somewhere.
ไม่มีคำว่าสู
Far.
ง ว่าได้ หากใจ
Beyond this place.
ถึง
Beyond any place.
จะหนาวเหน็บ หนาวเพียงไหนจะ ฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะ
Head
ฝ่าไป
shadow of the message
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะ
Does that
ฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะ
Not even the ground beneath your feet.
ฝ่าไป ต้องไม่วนอยู่อย่างนี้ จะเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเรา จะเลิกเอาใจไปทิ้ง ให้ใครที่ปวดร้าวแม้ทำดีเท่าไร สุดท้ายก็เหลือแค่ความว่างเปล่า ไม่เข้าใจทำไม โอ้โห โอเค สวยงาม ได้เวลาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ สนุกจริงๆ จริงไม่จริงก็แฮมทาโร่ ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน ลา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  อุรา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  ใคร เคยบอกกันว่าเคยเป็นคนยักษ์ โวโอโอ โวโอโอ น้ำตา น้ำตาที่รินไหลมีแค่เขาที่จะหยุด มังไว้ ชั่วโมงที่อ่อนไหว มีแค่เขาที่ใจเธอ ต้องการ ระหว่างที่รอเขา ให้ฉันนั่งข้างเธอจะได้ไหม เผื่อไว้ว่าเธอต้องการอะไร เพื่ออยู่คนเดียวจะไม่ไหว ระหว่างที่รอเขา ให้ฉันช่วยเธอไม่ต้องเหงา หากทำหน้าที่นี้มาเพียงแค่ชั่วคราว แค่ต้องการเท่านี้ได้ไหม ก่อนที่เขาจะมาแทน คนเพียงคนเดียว ในเวลานี้ที่เธอ ต้องการ เพียงคนเดียว นั่งกับเธอ น้ำตาที่ริน ไหลมีแค่เขา ที่จะ หยุด มันไว้ ชั่วโมงที่อ่อนไหว มีแค่เขาที่ใจเธอ ต้องการ โอเค มาทุกคน ที่ชี้ชะตาชีวิต <laughs> ที่ชี้ชะตาชีวิต เราจะมีชีวิตที่ดี หรือไม่ ก็วัดกันตรงนี้ ถ้าคีย์บอร์ดไม่แกงก็ดี อันนี้ ผมจะขอบคุณมากร้านนี้ ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณไม่ทิ้ง ขอบคุณในความหวังดี ที่มีให้คนที่มืดมัว แต่มันคงไม่คุ้ม เข้าใจใช่ไหม ออกจากชีวิตฉันไป ไม่อยากให้เธอถลำตัว คนอย่างฉัน ไม่ดี อย่างใครใคร หลงทางมาไกล จนน่ากลัว ทางเดินวันนี้ไม่มีสิทธิ์ กลับตัว อย่าฝากชีวิตดีๆไว้ที่ ฉัน อย่าเอาความฝันของเธอมันเสี่ยง รู้ไหม เก็บเอาชีวิตของเธอเดินออกไป ให้ไกล ไม่ใช่ไม่รัก ไม่ อยาก ทำร้าย คนดี อย่างเธอ ไม่ใช่ไม่รัก ไม่อยาก ทำร้ายคนดีอย่างเธอ ขอให้เธอรับฟังได้ไหม หากปล่อยทิ้งไว้นานไป มันคงไม่ดีกว่านี้ เธอ อย่าห่างฉันเลยได้ไหม หากปล่อยทิ้งไว้นานไป ไม่ดีกว่านี้ใกล้แล้วทุกคนปุ๊บปั๊บ17 19ไหน โอ้โห เวลาใหม่ สุดยอดสุดยอดอันนี้ เหลือจะเชื่อทุกคนได้ว่ะแบบร้องไปเล่นไปเนี่ย <laughs> แบบบางช็อตก็แบบคิดนะเพลงไม่ออกบ้างก็ตามนั้นนะทุกคนปะ ลุยสไตล์คนไทยผมว่าไม่ได้มาดูรันหรอกมาดูฟังมาฟังเพลงอะไรมาฟังคนบ่นนะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณครับ